มานี่ลูก กลับบ้านก่อน
วิน
นี่วิน ไม่ต้องห่วงนะ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ไปเถอะ
มาเร็ววินไป
คุณคะนี่เป็นนโยบายของโรงพยาบาลค่ะคุณจะต้องจ่ายเงินค่ามัดจำคดีนี้ร้ายแรงจะเป็นต้องให้คนไข้พักรักษาตัวที่นี่แต่ตอนนี้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วกรุณาจ่ายเงินมัดจำโดยเร็วที่สุดนะคะไม่งั้นเราจะต้องหยุดการรักษาคนไข้ ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่นี่คือนโยบายของโรงพยาบาลค่ะ
ผมจะไปหาเงิน แปดหมื่น รูปีมาจากที่ไหนผมใช้เงินเก็บทั้งหมดไปกับงานแต่งของไซแล้วนะครับ
ลุงปักยาคะ ลุงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไม่ว่าวิธีไหนหนูจะหาเงินมาให้ได้ค่ะ
เธอช่วยฉันก็พอแล้วไม่ต้องช่วยไซ
ปักยาได้โปรดใจเย็นๆฉันจะไปหาปันกาชและขอเบิกเงินล่วงหน้าเขามานะ
สาวิตาเจ้านายเธอจะให้เธอเบิกเงินล่วงหน้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วปักยาฉันทำงานที่นั่นมาสิบสี่ปีแล้วปันกาชจะต้องช่วยฉันแน่ไม่ต้องห่วงนะยังไงเราจะหาเงินมาให้แน่ เธออยู่กับไซที่นี่นะเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมา สิทธิมากับแม่
ค่ะแม่
คุณคะทำไมไซถึงฆ่าตัวตายคะ
แล้วคุณเกี่ยวข้องกับไซยัง
ครับช่วยตอบหน่อยครับ
คุณรู้จักไซนาน
ไงบ้างเหรอคะ
ใช่ครับ
แค่ไหนแล้วคะ
ขอทางหน่อยนะครับขอทางด้วยครับขอทางด้วยครับขอทาง
ช่วยบอกหน่อยครับช่วยบอกหน่อยครับ
คุณเจอ
ช่วย
หน่อยครับ
ไซครั้ง
ได้โปรด
ตอบหน่อยครับ
ขอ
ตอบหน่อย
แรกที่ไหน
ทางด้วยครับ
เถอะค่ะ
คะ
วินครับ
คุณวินคะ
คุณวินครับ
และคุณเจอไซครั้งแรกที่ไหน
ได้โปรดตอบด้วยค่ะ
ช่วย
คะ
ขอทางหน่อยครับช่วย
ตอบหน่อยครับ
ตอบมาหน่อยค่ะ
หน่อยนะครับเราไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นนะครับพอได้แล้วทุกคนพอได้แล้ว
แต่ว่าท่านคะ
คุณกับไซเป็นอะไรกัน
ลูกชายผมคือผู้บริสุทธิ์นะครับ
คือว่าเออค่ะ
เหรอคะ
พอได้แล้วทุกคนพอได้แล้วผมขอย้ำว่าลูกชายผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมพูดไว้อย่างชัดเจนแล้วไปพาเขาขึ้นรถไป
แต่ว่าท่านคะ
พวกคุณคุยกับผมถามผมได้เลย ลูกชายผมคือผู้บริสุทธิ์
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครครับวินรู้จักเธอได้ยังไงกันน่ะ
แล้วคุณวินมีความสัมพันธ์กับเธอเหรอคะ
ทั้งผมและลูกชายผมไม่รู้จักผู้หญิงคนไหนที่ชื่อไซ ลูกชายผมเป็นผู้บริสุทธิ์จะให้พูดอีกกี่ครั้ง ครอบครัวผมไม่รู้จักเธอเลย
แต่ท่านคะ
ผม จะไม่พูดในฐานะโปรดิวเซอร์ ผม กำลังขอร้องพวกคุณในฐานะพ่อลูกชายผมเป็นผู้บริสุทธิ์แน่นอนครับ
อ้าวราชูดูซิใครมาเนี่ยเป็นไง ในที่สุดก็มาจนได้นะเธอขอลาไปสองวันหวังว่าเธอจะจำได้นะ
คุณคะ ฉันบอกคุณว่าข้างบ้านฉันมีงานแต่ง และเธอพยายามฆ่าตัวตายและจุดไฟเผาตัวเองค่ะและตอนนี้เธอก็อยู่โรงพยาบาลอาการสาหัสแล้วก็
นี่
แล้ว
พอได้แล้วพอที่กับคำแก้ตัวของเธอสามีของเธอป่วยต่อมาก็ข้างบ้านแต่งงานมาตอนนี้หล่อนจะฆ่าตัวตายอีกและเธอจะต้องดูแลหล่อนงั้นเหรอเธอคิดว่าเธอมีปัญหาแค่คนเดียวหรือไงกันนะฮะเธอคิดว่าชีวิตมันง่ายนักหรือไงกัน
คุณมีเหตุผลที่จะโกรธนะคะ แต่ว่าฉันต้องการความช่วยเหลือในตอนนี้ คือว่าฉันต้องการเบิกเงินล่วงหน้าแปดหมื่น
แปดหมื่นรูปีเหรอเดี๋ยวนะ เดือนนี้เธอทำงานมากี่วันนะฮะ
ห้าวันค่ะ
ห้าวันค่าแรงห้าวันของเธอคือพันสองร้อยและนี่พันห้า ฉันควรให้เธอแค่พันสองด้วยซ้ำแต่เธอสมควรได้พิเศษเพราะเธอทำงานที่นี่มาหลายปีฉันทำได้แค่นี้แหละลาก่อน
คุณคะ ฉันทำงานที่นี่มาสิบสี่ปีแล้ว และนี่เป็นวิธีที่คุณทำกับฉันงั้นเหรอคะ
ฉันทนเธอมาตั้งสิบสี่ปีเลยนะ ฉันทำตามที่เธอขอแล้วไปซะ
กล้าดียังไงมาพูดว่าคุณทำตามที่แม่ขอแล้ว แม่ทำงานที่ร้านนี้มาสิบสี่ปีนะไม่ว่าจะสภาพอากาศเป็นยังไงแม่ฉันก็มาแม่ไม่เคยโดดงานเลยสักครั้งแม่ทำงานล่วงเวลาแต่ไม่เคยขอเงินชดเชยจากคุณและคุณเองก็ไม่เคยจ่ายแม่แม่ฉันต้องทนทุกข์กับอาการปวดเข่าแต่แม่ก็ทำงานที่ร้านทั้งวันยืนทั้งวันแล้วก็ไม่เคยบ่น แม่ไม่เคยได้ฉลองเทศกาลอะไรกับครอบครัวเพราะแม่ต้องทำงานทั้งวันแม่ไม่เคยใช้เวลากับเราเพื่อช่วยงานที่ร้านของคุณและคุณก็ไม่เคยสนใจที่แม่ฉันทำงานหนักมาหลายปี
ขอโทษนะคุณผู้หญิงอย่ามาสั่งสอนฉันนะนี่เป็นช่วงขายดีเธอกำลังรบกวนลูกค้าอยู่
คุณน่าจะละอายใจบ้างละอายแก่ใจซะบ้างสิ ฉันเสียใจที่แม่ฉันทำงานกับคุณมานานหลายปี <laughs> คุณจ่ายแม่แค่พันห้า เงินห้าวันคือพันสองใช่ไหม และเงินพิเศษของคุณคือสามร้อยเราไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ราชู เอาน้ำเย็นมาให้เจ้านายด้วย ไปกันเถอะแม่
ไม่เป็นไรวิน ฉันเข้าใจว่านายเจอกับอะไรนะใส่จุดไฟเผาตัวเองแล้วก็โบยความผิดให้นาย และผู้หญิงอีกคนเป็นใครกันน่ะ คนที่กระหายที่จะฟ้องนายให้ได้น่ะ
ผู้หญิงอีกคนเหรอ เธอเป็นใครกันเน่ะ
ฉันไม่รู้แต่ไม่ต้องห่วงนะ ลุงชัยกาหาข้อมูลอยู่ อีกไม่นานก็เจอ
วันนี้เนี่ยพ่อต้องขอร้องพวกนักข่าวก็เพราะว่าฉันนะ เขาต้องขอโทษพวกนักข่าวพวกนั้น ขอโทษทั้งๆที่ฉันไม่ได้ผิดอะไรเลย ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อหาตัวผู้หญิงคนนั้นให้ได้ ฉันจะไม่ยกโทษให้กับเธอ
ว้าว นายนี่มุ่งมั่นเหลือเกินขนาดถูกขังไปคืนหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจถ้าฉันเป็นนายแล้วแล้วก็ฉันคงสติแตกไปแล้วฉันจะต้องกลับหมู่บ้านไปด้วยความอายแต่ดูนายสิ นายยังมุ่งมั่นและคิดที่จะสู้กลับด้วย นายนี่สุดยอดไปเลยวิน
คุณถูกจับกุมแล้ว เลี้ยวซ้ายด้วย
ซ้ายเหรอ แต่บ้านเราอยู่ทางขวานะ
เลี้ยวซ้ายซะไม่งั้นฉันจะลงนะ
ก็ได้ซ้ายก็ซ้าย
เริ่มได้ เทคหนึ่ง
วินกุนทราคุณถูกจับกุมแล้ว
คุณคะทำไมไซถึงฆ่าตัวตายคะ
คุณมีความสัมพันธ์อะไรกับไซเหรอคะ
คุณรู้จักไซนานแค่ไหนแล้วคะ
คุณเจอไซครั้งแรกที่ไหนคะ
ผมจะตอบคำถามพวกคุณเองครับถามผมสิผมจะตอบเองอ่ะขอทางหน่อยขอทางหน่อยผมขอร้องพวกคุณในฐานะพ่อ ลูกชายผมเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับได้โปรด
ฉันเติมเต็มความฝันของพ่อไม่ได้ แม่ฉันต้องโดนดูถูกก็เพราะว่าฉัน ชื่อเสียงของครอบครัวฉันถูกทำลายก็เพราะฉันไซต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นไซควรจะตายตายไปซะถ้าไม่อยากอยู่ ทำไมเธอจะต้องโทษฉัน
ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงอีกคนเป็นใคร คนที่กระหายที่จะฟ้องนายให้ได้นะ
ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แล้วทำไมเธอถึงตั้งตัวเป็นศัตรูกับฉัน ทั้งหมดที่ฉันรู้ก็คือเธอจะต้องรับผิดชอบที่ทำลายชีวิตของฉัน เธอทำลายทุกอย่าง ฉันต้องอยู่ในคุกคืนหนึ่งก็เพราะว่าคำให้การของเธอ มันควรจะต้องเป็น วันที่ดีสิวันแห่งความทรงจำของฉัน พอที่ พอแล้ว ฉันเจ็บมาพอแล้ว ฉันเจ็บปวดมาพอแล้วฉัน จะทำลายผู้หญิงคนนั้นไม่ว่าเธอจะเป็นใคร เธอทำให้ชื่อเสียงฉันต้องป่นปี้ วันนี้ฉันขอสัญญาว่าฉันจะทำให้เธอเจ็บเหมือนที่ฉันเจ็บ อย่าคิดว่าที่ฉันเงียบเพราะฉันอ่อนแอเธอ ไม่รู้หรอกว่าฉันแค้นเธอขนาดไหน เธอจะต้องกลัวความโกรธของฉัน